นะคะวันนี้ก็จะมีน้องเทคนิคการแพทย์นะคะ มาแนะนำสำหรับท่านที่มีความพร้อมในการที่จะบริจาคเกล็ดเลือดต้องทำอย่างไรบ้างนะคะเอาสั้นๆเลยค่ะอุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องคุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับการบริจาคเกล็ดเลือดค่ะสำหรับการบริจาคเกล็ดเลือดครั้งแรกอย่างแรกเลยอายุต้องไม่เกิน 50 ปีสำหรับการบริจาคครั้งแรก
ค่ะ
2ค่ะน้ำหนักตัวมีมากกว่า 55 กิโลกรัมขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็ต้องเคยมีประวัติการบริจาคเลือดอย่างน้อย1ครั้งค่ะ
หนึ่งครั้งก็ได้แล้วเหรอโอ้
ใช่ค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยแล้วการเตรียมตัวในการมาบริจาคล่ะคะ
ค่ะอย่างแรกเลย
ที่จากประสบการณ์ที่เคยเห็นมาว่าเกล็ดเลือดจะดีได้ยังไง
อย่างแรกเลย เราจะต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอค่ะไม่มีภาวะความเครียดเพราะว่าจะมีผลกับค่าเกล็ดเลือดได้
ค่ะ อืม ค่ะ
2ค่ะเราต้องเลี่ยงทานอาหารกลุ่มไขมันสูงมาพวกของทอดของมันแกงกะทิ
ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้มาก่อนเพราะว่ามันจะมีผลกับสีของเกล็ดเลือดได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในช่วงการทานยาหรือว่าสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบก่อนค่ะ
อืม เรื่องสมุนไพรเนี่ยเพิ่งทราบเหมือนกันว่าขมิ้นชันก็ไม่ได้โอ้นั่นแหละอันนี้เพิ่งทราบ
ใช่ค่ะ ขมิ้นชันฟ้าทะลายโจรหรือว่าอาหารเสริมบางชนิดจะมีผลต่อสีของเกล็ดเลือดค่ะ
เออ อ๋อสีจะต่างไปแต่เอาไปใช้ได้ไหมคำถาม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นสีที่บางทีเป็นสีเขียวหรืออะไรเงี้ยค่ะจะไม่เหมาะเอาไปใช้กับกลุ่มคนไข้ค่ะ
อืม อืมแล้ววันนี้ของแม่ชีสีอะไรเดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะ แล้วเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราขาดเยอะไหมอะ
ตอนนี้ก็คือเปิดรับเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าผู้บริจาคเกล็ดเลือดที่ศูนย์การแพทย์ยังมีไม่มากค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาบริจาคด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่ศูนย์การแพทย์ประเทศนะคะมสวหรือทั่วประเทศ
ม ได้
ติดต่อได้ทางไหนคะดูในเพจกับเบอร์โทร
อ๋อมีทั้งในเพจ Facebook หรือว่าจะติดต่อในเครือโรงพยาบาลที่เป็นเครือกาชาดเนี่ยค่ะมีหลายโรงพยาบาลที่เปิดรับบริจาคเป็นเกล็ดเลือดค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ